สิถามเราอยู่ว่าค่าไฟเราจะเอาน้ำเท่าไรเนาะหาใช้ว่าก็หลายมือเติบเลยเนาะพอสร้างเนาะ เราว่าคนเฒ่าจะไปสิหาเงินให้เรา <coughs> บ่ไปตู้อีกได้
ออกหน้า
ออกนาบ่
แล้วเบิ่งไก่ไข่
โดยเรามาเดี๋ยวถามค่าไฟนำเราเด้อมาเฮาสิต่อไฟนำเรานี่ เราจะเอาน้ำอันเราเอาน้ำเท่าไรเฮาต่อน้ำเราหลายมื้อเลยพอสร้างเราตัดไม้ตัดตอกอย่างนี้
โดย
พอได้ซื้อเกลือเป็งนัวเนาะเรากับคนเฒ่า กระเทิบนั่นให้เห็นแต่ปีไก่แน่เนาะ
โดย
ไม่ไปไกล
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งว่ามีตู้กระเทิบเราใหญ่เติบบ่เบิ่งปะ
แล้วก็ตกห้ามแล้วก็พระว่าทางไหน
พาเขาหมดเลย
บ่เลย
อ๋อ
ฝนตกห้าม
เราเอาอันว่าไอ้หญ้าเก่าเนาะ
หญ้าเก่า
หญ้าเก่ามาปิดไว้
หญ้าเก่าไม่ต้องนะอันนี้เรา
หญ้าเก่าที่มั่งตูบอยู่นะอ๋อ
ลุกแล้ว
เออ มองเต้ชนไม้ได้ทำไว้
คิดว่าผู้สาวขึ้นมาได้นี่ได้เดี๋ยวบ่
เออ
เว้ย
ผู้สาวอะ พัน
เขาป้าใหม่ก่อน
ฮะ
ป้าใหม่
เข้าบ้านหรือไม่ เนาะ มันมาขายอย่างนี้ทางพุ่นปลาลงเลย กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลาดง FC ที่หักแพงทั้งสองสบุญบรรณาเนาะ ไม่ได้กะมาพบพ่อทั้งสองสบุญให้พี่น้องเลย ก็ยังอยู่เฮือนพ่อน้องแต๋วคือเก่าเนาะเฮือนประตูโดย พอดีทางเขาพ่อกับ เขาทุกคนเอาผ้ากระจาดใส่เออลูกมาตามแล้ว <laughs> หมู <laughs> มาตามพ่อแล้วทั้งลูกก็ทุกบัดนี่เนาะอยากกินข้าวบ่จักนั่น เลิกเฮียนไปละ โอ้ โดย ก่อนอื่นให้พี่น้องเอ้ยที่สบุญลืมบ่ได้เนาะที่ได้สุดซอยทั้งครอบครัวของ พ่อน้องแต๋วเขามาก็มีอยู่สองทานนั่นแล้วให้พี่น้องเอ้ย ที่ทางยาปูเนาะโดยเพิ่นก็ได้ฝากมาซอย เงินของเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสบุญสิเบิ่งว่า ส่วนที่เหลือสิเฮ็ดหยังให้เราเนาะ ว่าสิ หลังจากเฮ็ดตัวนี้อย่างแล้วแหละเบิ่งก่อนว่า เฮาสิเพิ่มเติมตัวใดหรือว่าไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้เราบ่เนาะ เบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะโดย แล้วก็มีแม่อ้อมเนาะเพิ่นเป็นคนจังหวัดขอนแก่นให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปอยู่มีครอบครัวอยู่ ไปปัวฝรั่งอยู่อเมริกาเนาะโดยเป็นกะมีน้ำใจใจบุญใจประเสริฐเป็นได้สุดซอยทางครอบครัวของพ่อน้องแต๋วเข้ามา กะขอขอบคุญขอบคุณทั้งสองท่านหลายๆเด้อทางยาปูอยู่ทางแข็งกับปลาซักพร้อมเนาะ กะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆโดย วันนี้ทางเฮากะ เฮ็ด ตุทางพ่อน้องแต๋วมื้อนี้คือสิแล้วให้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะงั้นเราพ่อน้องแต๋วเพิ่นกะอยากเข้ามาอยู่แล้วเราว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียก2-3มื้อเด้ เราอยากมาเบิ่งทางพ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเราอะเนาะ เพราะว่าหาเงินได้วันให้พี่น้องเอ้ยซื้อข้าวโดข้าวปองเนาะ ว่า <coughs> สบุญกระเบื้องก้อนให้พี่น้องเอ้ยเดือยคันก็ว่าสิซื้อขอน้ำจำปามาให้เราหรือว่าจังใดเนาะ เพราะว่าเงิน งบกะ ส่วนตัวซื้อผ้ากระจาดนี่มาลำดังนี่ก็เป็นเงินของท่านแม่อ้อมเนาะ เพิ่นซอยสมทบเข้ามาให้พี่น้องเอ้ย โดยนะมานี่กะถือว่า ใกล้ๆเข้ามาแล้วปลาลุงเอ้ยใกล้มาได้ เนาะ <coughs> แล้วก็เฮาเฮ็ดตูบนี่ก็ ฟืนไฟก็ใช้เฮือนของเมตู้ไส้เนาะเราก็เป็นคนเฒ่าไว้พี่น้องเอ้ยเฮือนเราก็นี่แหละกระเทิบกับบ่มีสังกะสีเนาะ <coughs> เฮ็ดกระเทิบไม้มีไม้แต่บ่มีสังกะสีใส่ต่อแล้วเราก็ กระเทิบทางหน้าเราอะ นี่ก็เฮือนครัวเราเนาะแต่สิถามเราอยู่ว่าค่าไฟเราสิเอาน้ำเท่าไรเนาะถ้าใช้ฟ้าก็หลายมื้อเติบเลยเนาะพอสร้างเนาะ เราว่าคนเฒ่าจะไปสิหาเงินให้เรา ต่อไฟเรานี่หลายมือเติบแล้วเนาะประตู สบายดี
สบายดี
โดยเห็นยังอ่ะนะ
นี่ใช่
ใช้นี่แล้ว
ฮะ
ไงเขา
ยังไข่บ่
ก็ไฟรุ่นเก่าบ่
ไข่บ่ ใช้มันนะ ใช่มัน โดย
จะใส่มัน <laughs> จะใส่กับไฟ
โดย
<coughs> ก็มาสั่งเห็ดแทะ
รุ่นเก่าแล้วนี่
มึงเลิกกาแฟนั่นน้ำก้นนั่นเฮ้ยขอมเด้อ
เออ
ถอยลังรถขอมได้สบายดีล่ะ เลิกเรียนละ โอ้ ชื่อหยังก็ หมูน้อย โอ้หมูน้อย มันน้ำพอ เมื่อวานนี่ไปไสเมื่อวานนี่คือบ่เห็น อยู่เฮือนโอ้ <coughs> ไปตู้เราไปหน้าบ่มานี่
ว่าตอนแรกเอา
<coughs> บ่ไปตู้อีกได้
ออกหน้าจะหน่อยแล้วเมื่อ
ออกนาบ่
แล้วเบิ่งออกเบิ่งไก่ไข่
เออ โดยเรามาแต่ถามค่าไฟเราเด้อมาเฮาสิต่อไฟเรานี่ เราจะเอาน้ำอันเราเอาน้ำเท่าไหร่เฮาต่อน้ำเราหลายมื้อเลยพอสร้างเราตัดไม้ตัดตอกอยู่แน่
โดยโดย
พอได้ซื้อเกลือเป็งนัวเนาะ เรากับคนเฒ่า ก็เพิ่มนั่นให้เห็นแต่ปีไก่แน่เนาะ
โดย
นี่พี่กาย
อ๋อ เราก็จะสิเอาเงินใส่ไปซื้อสังกะสีมุงเนาะ แล้วอยู่เฮือนหลังนี่ผู้เดียวบ่ แต่ก็ดันลูกชายเราผู้พิการเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่ามีตู้กระเทิบเราใหญ่เติบบ่ เบิ่งปะ เห็นเราไอ้เฮกระเทิบมันว่าหมองนางดินเรานี่ตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ยนี่
มันก็บ่ได้ใหญ่
อะทวนเราก็ยังบ่ได้เอาไม้อัดบ่
นะ แล้วก็ฝนตกห้ามแล้วก็คลาดว่าทางไหน
พาเขาหมดเลย
บ่เลย มันฝนตกห้ามแล้วก็
เราเอาอันว่าไอ้หญ้าเก่าเนาะ
หญ้าเก่า
หญ้าเก่ามาปิดไว้
หญ้าเก่าไม่ต้องนะอันนี้เรา
หญ้าเก่าที่มั่งตูบอยู่นะ เนาะ เราก็พอได้มีอันว่าสังกะสีมุง ไม่มีบ่ได้เนาะไม่เนาะขาดแต่สังกะสีเนาะ
เราก็มีเรา
ประมาณ <coughs> 7-8 แผ่น
ก็เท่านั้นว่าจะปีได้นี่ กันว่านี่
ใครจะเฮ็ดให้เราเนี่ยนะ
เอา อันนั้นเคยแล้ว
เคย
ลูกเคย พวกก
แล้วก็เจ้าไปใช้ซะตอนนี้
เราอยู่นะ
อยู่นะ
แล้วเมื่อเฮือนครัว
ลูกสาวเราเมื่อเฮือนผัวแต่ว่านี่ลูกเขยไม่เฮ็ดให้แต่บ่มีงบต่อ
โดย
แต่ว่าเป็นของไม่ตู้แต่ลูกเขยมามุ่งให้มันมาให้ขึ้นโค้งห้างให้ แผนการเอาตะกี้ว่าสิไว้หมองนางดินได้เนาะ
โดย เราว่าใช้มอง นึงนี่ว่ะโอ้ยแนวมุง
เพื่อนเราก็ก่อขึ้น เฮ็ดหยังต่อเนาะผู้เฒ่าเนาะมีเงินเลย
ลูกก็เพราะว่าลูกก็ขับครัว ลูกก็ยังบ่คือแม่เขาบ่เกิดก็ช้ำแล้วก็ น้องเราที่
อืม
แม่อารับ
<coughs> โดย
สี่
นี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีครอบครัวของไผของมันเนาะ
เลย
นี่ได้นี่ ทางไม่ตู้แล้วก็เพราะจังว่าทางสบุญก็ว่า อยากจ่ายค่าไฟให้เราพอได้ซื้อเกลือเป็นนัว ปะ เห็นตั้งขึ้นตั้งแต่ปีกายนี่
ไม่ตายก็แล้วมันมีมัน
แต่มาหาน้องแต๋วครั้งแรก เพื่อนครัวแล้วก็พากระจาดก็ขาดว่าเลยเนาะ
มาแล้ว
เรามี
แต่ก็เราว่าที่ฟังห้ามมันนั่นเบิ้งหันเอื้อนไม่ครัวแม่ใหม่
<laughs> ขาดบ่เลยติเนาะน่ะ
เบิ้งมันสิมีมองเฮ็ดกินยังเบิ้งนี่
อืม
มันเปียกบ่ทางไหน
อืม ก็บาทนี้
เอา <coughs> ตอบมาดู
เข้า มันเป็นยางบ่เข้า เอาลงมาลง ลงทางลงนี่ เด้อ แนมตะปู เดี๋ยวสิแทง ทั้งบ่ไม้มอบมา นี่ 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 ตีเชิงนี้รุ่นนี่ เห็นบ่ไม้มอบมา นี่เชิงนี้ ตก นี่บ่ เออ นี่ เบมา ให้ไม้มอบจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวมามองนี่ก่อน ถอดขึ้น ไม้มอบ นี่ มามุม เออ ตามไปเพียง เอา ตอก แข็งแรง แข็งแรง
สอดมือพอสร้างแฮงแน่เนาะ
ม่วนแล้ว
มือ เอามือติดไปเลยว่ะ มือข่อยก็ออกบ่ได้ว่ะ
แต่สร้างน้อยก็ยังเอาเสือตอกเขานำ
อ่ะเนาะ สิเที่ยงได้ทั้งน้องสาวเฮาไปจังใดเด้บ่นี่ ว่าอาบน้ำก่อน เฮาสิออกมาหลังพุ่นน่ะ ฝนตก ฝนตกเลยบ่อยากมา ว่านั่นสิใช้รถถีบ ขี่รถถีบมาก็ย่านนั่นรถถีบเปื้อน รถอีกอะนะ
ใช่ แผ่นหนึ่งก่อน ต่ำเนาะ แผ่นหนึ่ง ก่อน เอาไม้หมอบมายาวเลย
ใส่แผ่นหนึ่งก็พอดีเลย แล้วก็มาปิดทางหน้าเนาะ ปิดตัวช่องเทิงน่ะจงไว้ ช่องเทิงน่ะเราอะ สิใส่ผ้ากระจาดแต่ช่องนี้
ฝนก็คือสิตกยามมัน
ฝนก็คือสิตก
โอ้ เนี่ย ได้เข้ามาว่าหน้าข่อยเหลืองเบิดเลยเราอะ เกี่ยวข้าวจะบ่แห้ง คันดำเดือน 6 มันจะแนวมันนั่นแหละ แต่หม้อนี่ผัดยาวผัดเบาะนั่นเนาะ
ยาวเด้อ
คือเก่าหั่นแหละ เอาตัวนั้นมาแทกกัน แล้วก็ตัดคือเก่าสิเนาะ โอ้ สิเรียนไปเลยบ่ สิได้เนาะ
เสียงฝนบ่พ่อยาว คือน้องโอโอ
ยานฝน
เตรียมแรงเด้อหมูน้อย ปลั๊กไฟพอจ้ะ โอ้ย นี่มันแป้นเลย
นั่งเสื้ออันตัวใดกับตัวเก่านี่ ใช้คำว่าตัวใหม่บ่มีบ่ นุ่งตัวเก่านี่ แล้วก็มาขาดเลย เอาตัวเก่านี่ละ
มีเสื้อ มีจักชุดอีกล่ะ ฮะ เสื้อจ้ามีจักชุด มีหลายอยู่ แต่รักษาไว้ จักหน่อยนะสิแบบนี้มันนุ่งตัวใดแหละ เฮ้ย มาแล้วผู้ เอายากินนี่ผู้ เออ เปียก มันยังดิ้นมานำบ่ โอ้ย โดย คิดว่าบ่มาจักว่า
ซักผ้าห่มเหี่ยว
ซักผ้าห่มเหี่ยว แม่หรือลูกเหี่ยว ลูก <laughs> หรือว่าแม่
บ่แล้ว
ตัวสิใช่ แม่นว่าสิใช่ค่ะ ขี้หน้าลูกบ่จัก
ลูกเหี่ยวเรื่อยๆ เนาะ จำนิทานเขาเว้าแล้ว เสียงเหี่ยวโจกโจกว่าเหี่ยวลูก บ่จักว่าเหี่ยวแม่ เอ้า นอนหลับแล้ว คิดว่าเหี่ยวลูกเหรอ
อย่าไปเฮ็ดดินนะลูกเด้อ ของแม่เฒ่าเด้อ อันบาน บาน บาน โอ้ กาแฟ นี่ป้าสิห้อยไว้ก่อนนี่ เดี๋ยวเจ้าสิเอาไปดินมันสิบ่ครบ <coughs> เอาซะ เฮาห้อยไว้นี่เด้อนี่ เครื่องประตูนี่ ไปบอกไปขับนี่ อย่าดันซ้ายไปดิน
คิดว่านอนลืมตื่นสิเนาะ เห็นไฟพุ่นไฟมา
<coughs> สาวอะ
เอ้ย นอนจนดึกมันช่วยแล้ว ยัดเข้าไปให้มันตรงเลย
ใส่ซองเท้าไปใส่ละ เฮ็ดกินบ่
ก็ออมแอมออมแอมอยู่ใน ผู้จะให้กินหยังบ่
ไก่ก่อน
บ่ อันตรายแท้เราเฮ็ด
กินบ่ยัง
ตับหน่อยค่อยนาง แม่น ตับให้ลูกครับ
ตับน้อยอุ่นได้นี่
ยามหนาวนี่ช่วยนะ
ยามหนาวนี่นอนคักคือหยังนี่ อุ่นซุยๆ
ตก
ลุก ลุก ลุกแล้ว
เออ เบิ่งเตะชนไม้ได้หำเว้ย
คิดว่าผู้สาวขึ้นมาได้นี่ได้ เดี๋ยวบ่
เออ
เว้ย
ผู้สาวอะ พัน
เข้าป่าใหม่ก่อน
ฮะ
ป่าใหม่
เข้าป่าหน่อไม้ เออ เอ้ย เข้าเลยกินนี่เนาะ อยู่พื้นเตียง
ว้า
ฮะ
ซื้อให้ยัง
เอ้า บ่าวนำมาขายซื้อซอยในเอื้อย 10 พันนะวะ เอื้อยก็เลยอีโตนเพิ่น เอ้ย คนอีโตนคนง่ายเนาะ เราบ่เกิบเราก็บ่ใส่กินนี่นะ จักแม่นไผ คืนได้กระเรียงอะนะ เป็นผ้าปิดหัวนะ บ่เฒ่าปานใดดอก สิตายคือไอ้จ้อยแหละ แต่บ่แม่นไอ้จ้อยนะ ไผอันว่าพ่อย่ามาขายหน่อไม้กินนี่
คนในบ้านนี่แหละ มัน
บ่จักชื่อเพิ่นเนาะ
โอ้โห เพิ่นมาอยู่ใหม่
บ่ตู้คู่บ่
ค่อยๆ ฟันยังเป็นตะปูเลย
ชื่อละ อ๋อ
เอาก่อน ฝนตกเขาจะหน่อยยุงครบอีก เขาแต่ปลาดอกไม้ มาแล้วเพื่อนอีพ่อก่อน อีพ่อก็จนเลิก มื้อนี้บ่ได้ไปงานบ่ เราให้เพื่อนแล้ว ค่อยๆ เบาๆ ยังฝนเบิ่งเจ้า เพื่อนหั่น
หน่อยหนึ่ง
เย็นๆ ค่อยๆ บ่ได้มาโอบเสานี่ไว้ให้แน่ได้บ่ได้บัง
แม่นนะ
ใส่งามเด้ เห็นบาด บ่ถึงให้สะอาดคือบ่
ให้ละเป็นรู้ว่าแต่
บ่ถึง
ล่มใช่ไหมจะก็ให้ หาแม่บ่เห็น <laughs> อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
วันนั้นก็ยกตัวนั้นอัดปิดเลยให้เรา
อ๋อบันตัวเอ้ยเอาโลทางนี้บันนี่งาม นี่เดี๋ยวปิดทางหน้าเขาไม่แอมเขานี่โอ้ยเดี๋ยวแหลมเลยบาดนี่ <laughs> ปูน้อยหัวแหลมจักอยู่บ่แหลมนะปูอันมามู ตัวงามบ่นี่
บ่บ้านเจ้าปากคือบุรีเสือบ่
<coughs>
คือปากบุรีโลด
งามแล้ว
พอนึกพอคุยแบบมึงอ๋อ
เรายังสิแนบไม้อยู่เนาะเอาขาไม้ ทางเราพอเราไปซื้อมาเพิ่มอีกไม้มาแนบ
ยังจ่องเปียก
ยกตัวนั้นก่อนจะหุ่น
มีตะลุกกันแม่มามานะ <laughs> นั่นน่ะตื่นสวยป้ามาป้า เลย ตื่นไว้
ช่องลมนี่เนาะ เย็นนิดเดียวเย็น
มันสิขี้ได้ที่พอ
ยกขึ้นลงใส่ตัวนี้อัด
ตัดใส่ จงมาเถอะ
เอาลงมามันบ่เรื่อง ของพาเคินเลย นี่แหละใส่โปกเคินแหละเก่ง
ตัดใช้แล้วพอยันผลพระมาทางนี่เขา
มันเหลือ เอาไม่ใช่ตุก ไม่มาไม่ตัวนั้นว่าเปิดแล้วเปิดใช้ไม้เขาผ่า
ไม่ยาว
มีจงมาแต่ทางหน้าพอ
เดี๋ยวพาใส่พาก่อนพาก่อนบ่ไป ถึงบ่ไม่ยาวมันคนละยาว เอาตัวนี้เข้าไปพาแล้ว
<coughs>
ต้องไปเบา
โอ้ ผลสิมาอีกแล้วสีใสเอ้ย
เอาพาเมื่อเด้อ
ไปใช้
เนื้อเข้าปลาก่อน
ข้าวป้า ไปกินข้าวเที่ยงกันบ่
กินข้าวแล้ว
กินแล้วพระเจ้าสีใสค่ะ เท่าสิเข้าหาหน่อไม้ ได้ได้นะอย่าบ่เข้าก็อย่า
เข้าไปแกงเนาะหน่อยเดียว
หืม
หน่อยเดียว
อย่าฝนตกข้ามตัวเนาะ เอออยากไปก็ไปแล้ว มันได้จะได้ไปนำ <laughs> ห้ามบ่ฟังก็อย่าไปเอาสิใช่เนาะอยู่น้ำป่าเนาะให้แม่เข้าป่าหรือไม่เนาะ เดี๋ยวจะไปหาทางใด
ก็นี่แหละ
จนสั่นเส้นกระโตดนิดหน่อยธรรมดาขอมือบ่ต้องเอามาเด้อมันปอกบ่ได้ปล่อยมันยาวกันเด้อ
ตื่นมามื้อเช้าเลยลำเพลงหยังแน่ฮะเพลงลาวก็ลำเป็นบ่
ไม่แต่
เรียกว่าลำตังหวาย
ไม่แต่ลำตังวายอย่างเดียวรุ่นนี้นะ
ลำเพลงลาวอ่ะ เดี๋ยวว่าเป็นหยังบ่ฮู้เจ้าว่าเพิ่นให้ ลูกข่อยลำเพลงลาวอ่ะโอ้ไปเบิ่งประจักษ์เพิ่นให้
รับไปโรงเรียนนี่ไผมัดผมให้นาง
มัดเอง
มัดเอง โอ้ดูว่าพ่อมัดให้ พ่อเราให้อยู่บ่พ่อ ฮะ ให้ เจ้าเฮ็ดหยังเราจังให้
ที่มันอ่ะ
ฮะ บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่มีนะบ่เฮ็ดหยังพอสิให้ยันจะดื้อบ่จ๊ะ บ่
เจ้าหันสอดโทรศัพท์เขาแม่นบ่ เขาโทรมีเวียกมีแต่เจ้าหับ ใช้คือว่าสองหน่วยทิ่มแล้ว ไม้ช้างโทรศัพท์ช้างตาย
แทงมาอีกเนาะ
4 เมตรเด้อพี่เด้อ 4 เมตรเด้อเอาแนบข้าง 4 เมตร น่าจะบ่แหกแต่เจ้าว่าผู้ดีเนาะ
หืม
ว่าตัวนั้นตรงไหนน่าจะบ่แหกตัวเฮาแหกแล้ว ใส่เลย
ไปการ
จะไปหาหน่อไม้เพิ่นนะจะหาหน่อไม้มาให้ บอกว่าบ่ไปก็อย่ามีเลย ถือปลั๊กไฟเลยลูกสิใช่เอ้ย
ตัวนั้นบ่จะเอาตัวนี้บ่ตัว เอาตัวนี้บ่รู้ตัวนั้น
ไปไว้เด้อ ไปแล้วผู้ไปเข้าป่าเลย เอ้าไปกับบ่ลา ป้าลุงแท้นี่ โอ้ป้านั่นก็เฮ้ย <laughs> ไปนู่นๆไปนั่น
หาต้องไม่ไปบ้านนะสบาย
เออ ไปแล้วไปแล้วผู้ หามก็บ่ฟังหมวกก็บ่ใส่ ได้ว่าหน้าลำ เออมาดาแม่ไปไปซี่เป็นบ่ให้เนาะ เพราะ
ไม่ไป
มีของเขาเด้อ เขาหายเด้อ ค่ะ ยังเหลือแต่ข้างหน้าบัดนี้เนาะ เหลือข้างหน้ามานี่ อย่างไวดี หมดพุ่นนะ ทางหลังนี่ยังสิแนบไม้อยู่
น่าจะไม่ตรง โอ้ผ่าใหม่บ่ตรงเอาไหม บ่ตรงน้อยใหญ่
ข่อยมันบ่ฉีกเนาะ
มันว่า
อืม
เหยียบไปจ่อไปเลยใส่ไป งัดตัวนี้แห้ง ค่อยๆงัดไปไม่อ่อน โอ้ เจาะก่อนเลย เจาะเจาะ แป้งตุ้มตุ๊บ งัดไป รอตัวนี้ก่อนตัวแอลนี่ก่อน ได้บ่ ทดสอบก่อนเจาะแล้วก็พุทเนาะ พุทมาวางมันก็จะเป็นตัวมันเป็นแตก
อืม ไก่แล้ว ไก่มาแล้ว บาดนี้
ฝนตกยันตูบน้อยนี่นะหลีกไปหลีกมา
หืม
ฝนตกยันตูบน้อยมันบ่แล้วหลีกไปหลีกมา
อืม ฝนตกนี่ก็ได้โจ้แล้วเด้นี่ เฮ็ดบ่ได้เปียก
สวรรค์พูดเลยจริงเลยง่ายเลย กินน้ำมันจัง
แล้วเอาสายไฟลงมาพุ่นได้ก็ได้ยันลูกหลานนั่นน่ะมาฟังเฮาพี่พอทางไหน ลูกหลานนั่งนี่ยิ่งแขวแห้งแล้ว กินข้าวกับยังนั่งมานี่ กินได้ข้าวนะ ไปยังกิน บอก ฮะ เอ้า ถามว่ากินแล้วว่ายังไม่ได้กินอะไรบาทนี่ลูกว่าตกเลย
เช้าเช้าเนี่ย บ่ได้กิน
กินเออเมื่อเช้านี่กินแต่ว่าขึ้นมาแต่โรงเรียนนี่ยังไม่ได้กิน บ่ เออ
ว่า7-8 ปีบ่ยังบ่เป็น เอาแล้ว
บ่ง่ายฟังยากแล้วนี่
เอาแล้วเนาะ ไป
อืม เนาะ เอาว่าขนมป้าใช่ไหมนี่ เออ ทางนั้นหูว่องก่อนเด้อเสือแรง <laughs> แล้วพี่ล่ะมาอยู่ไหม ป้าเอาขนมให้มา เบิ่งคือว่า เอานี่เพิ่นมาต้มก่อน เอาตรงนี้เบิ่งดูมี มียังเหลือชุดหนึ่งนี่ให้อันเอาหมูน้อยมาต้มนี่ เห็นบ่ ขนม โอเค ไป ไปเตียงพ่อไป <coughs> โดย โดย ป้าสิให้เอามีเมื่อต้มแล้วนางเด้อ เอาหาห่อ อ่ะ ขอบใจก่อน เออ ได้ขนมนี่ปันกับน้องผู้ละห่อเด้อ โดย เออ ปันกับน้องผู้ละห่อ ฮะ ขอแล้วแบบ เอาว่าขนมทั้งเสือแรงนะ หันหน้าฮึก่อนเลย ไปเก็บบ้านถุงยาง ไว้ใส่หน่อไม้ แกกินรส เออ เนาะ มาเผาพ่อ ยันพ่อแม่ใหม่บ่ ยันพ่อแม่ใหม่ เอ้า บัดนี้บ่ได้เมียเทื่อแล้วพ่อ บัดนี้ <laughs> ยันพ่อแม่ใหม่ เออ ถ้าเราน่ะมีผู้เรามัก บ่ให้เราเอาบ่ บ่ให้เราเอา อ้าว บ่ตุกเอ้ย เบิดโอกาสแล้วเจ้าบาดนี้ ลูกสาว
ครับก็บ่ได้นะ ล้มก็บ่ได้ ออกโลก
อยู่เฮือนกับไผเจ้าน่ะ มีคนอยู่เฮือนนำบ่ มีบ่คนอยู่นำ มี เอาเมือต้มเด้อ เออ บ่กินดิบเด้อนางเด้อ กัดใส่ได้กินดิบเนาะ ให้ทางลูกสร้างตุ๊ก ก็มาเผาพ่อ เฮ็ดเวียกเลิกเรียนมา ไป สั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญก็จะได้ขอพักเบรกก่อนเนาะ อ่ะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านเด้อเนาะ โดย ไป สีใส สบายดี สบายดีป้าลุงลูก <laughs> ไปประตู ไปกันเลยตู้เด้อ สบายดี โดย ไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว บาดนี้ยังเหลือแต่ทางหน้า ตัดใส่เนาะ ใกล้ ความฝันจะเป็นจริงแล้วประตูอ่ะ เข้ามาวันแรกนี่มาจักนี่ เย็นเย็นๆเด้อ โดย หันแล้วก่อนเนาะ หันแล้วก่อน โดย ป่าสอนหอยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สวัสดีป้าลุงเบิดสู่สู่คนเนาะ โดย